บ่อวัฒนาใช่ไหมคะ ของอาจารย์วัฒนา
ไม่ได้หรอกครับ ต้อง
เอาเอาเอาตรงนี้มันออก
รวมพลอาจารย์ภาควิชาคณิตศาสตร์
ไม่ครับ มันยังหาทางไม่เจอ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้วเนาะค่ะ
เจอแล้ว
นี่ไง
โอเค ไอ้
นีโอแม่เธอไปสนใจปลาแล้วนะนีโอ
อ่ะถ่ายรูปคนหล่อลงน้ำ
ผมว่าน่าจะเอาบึกใหญ่นะ ตอนแรกผมว่าบึกใหญ่ภาพบึกใหญ่นี้
นี่นะคะ รวมพล
รวมพล
อาจารย์
อีกห้าปีก็
ภาควิชา วิทยาศาสตร์นะ
ปล่อยไหม
เอาหมิงหมิงไม่มาดูเหรอคะ
เดี๋ยวถามอาจารย์วัฒนา
ปล่อยได้ปล่อยได้
จะรอดไหม
นี่ เอ๊
เอานั่นน่ะคุณพ่อคุณพ่อหันหน้ามาหน่อยสิปลา
นี่จับปลาได้ โอ้โหย
ปลากระโห้
ปลากะโห้กนะคะ ปลากะโห้ก นี่
เดี๋ยวคำสิงตัวนี้ต่อ
อันนี้
ใจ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 
ปลาอะไรนะคะ
อันนี้ปลานวลจันทร์ใหญ่
ปลานวลจันทร์ อ๋ออ๋อยี่อ่าสีแดงๆใช่ไหมคะ ยี่ยี่สกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสีขาวนวลจันทร์เนาะ นี่จ้าเอ๋
นั่นไปเอาเครดิตอีกอีกแล้วอ่ะ
เอาแค่เด็ดอีกแล้ว
โอ้
จับตัวไหนได้ก็เป็นคำมิงชอบหมด
ย โอ้ย
ปลาก็เฮ็ดตาต้องมีท่านะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ปลาก็เล่นหูเล่นตานะปลา
บอกว่าไงปลาคำสิงมาจากที่อื่น
เอาปล่อยไหมหรือจะเอา
แล้วแต่ มันไม่ได้
นี่นะคะ
มันช้ำแล้วมันช้ำแล้วปล่อยไม่ได้
บ่อ บ่อของอาจารย์วัฒนาค่ะนี่
ไม่ได้ครับอาจารย์อาจารย์ ใส่ใส่อ่างไว้ก่อนใส่อ่างไว้ก่อน
ปลาเริ่มเทิ่มเลย
ถ้ามันปล่อยไว้มันจะลอยองโลกองโลกมา
มันมาโยนบ่เป็นหยัง